สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส่องพระ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติพระเครื่อง พระสมเด็จวัดระฆัง พระดังของเมืองพุทธ ในประเทศไทยมีหลักฐานปรากฏว่า มีการสร้างพระเครื่องมาอย่างมากมายหลายองค์ และมีมานานมากแล้ว เพราะพุทธศาสนิกชนได้สร้างสืบต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง จากพลังแห่งศรัทธาอันยิ่งใหญ่ และในบรรดาพระเครื่องจำนวนมาก พุทธศาสนิกชนต่างยกย่องให้ พระสมเด็จวัดระฆัง โฆสิตาราม ที่สร้างขึ้นโดยพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี เป็นสุดยอดแห่งพระเครื่อง ที่ไม่ว่าใครๆ ก็ต่างอยากได้มาครอบครอง ประวัติการสร้างพระเครื่องสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ช่วงเวลาแห่งการสร้างพระสมเด็จแบ่งออกเป็นสามยุคใหญ่ ได้แก่ ยุคต้นสมัยรัชกาลที่สาม ตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบ ยุคกลาง สมัยรัชกาลที่สี่ ตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ยุคปลาย สมัยรัชกาลที่ห้า ตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ในส่วนของแม่พิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม มีความโดดเด่นด้วยรูปทรงและรูปแบบอันแสนเรียบง่าย แต่ดึงดูด โดยลักษณะของเค้าโครงภายนอก เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลขาคณิต โดยเป็นการออกแบบที่ถึงแม้จะไม่ได้มีความอลังการอะไรมาก หากแต่ก็มีความน่าเกรงขามจากความเรียบง่ายนี้ ซึ่งเป็นการออกแบบอันเป็นศิลปะในแบบฉบับของตนเอง เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ โดยการสร้างพระเครื่องมีมาตั้งแต่สมัยคันธารราช มากกว่า สองพัน ปีมาแล้ว พระสมเด็จแห่งวัดระฆังโฆสิตารามนั้น เป็นพระเครื่องที่สร้างแบบไม่เร่งร้อน ตามแต่โอกาสต่างๆ โดยไม่ได้สร้างครั้งเดียว สำหรับแนวคิดนี้เนื่องมาจากการวิเคราะห์พระแต่ละพิมพ์ นอกจากนี้มวลสารมีความอ่อนไม่เท่ากัน บางพิมพ์มีความละเอียด บางพิมพ์มีความหยาบ นอกจากนี้ในส่วนของตีสันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญ โดยเมื่อท่านสร้างพระแต่ละพิมพ์เสร็จแล้ว ท่านก็จะบรรจุพระเครื่องลงในบาตร และท่านก็จะทำการปลุกเสกด้วยตัวท่านเองอย่างบรรจง ตามขั้นตอนอันศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ท่านยังนิมนต์ให้พระเณรปลุกเสกอีกด้วย ต่อมาเมื่อพิธีเสร็จสิ้นท่านออกไปบิณฑบาต ก็จะนำติดตัวไปด้วย เมื่อเจอพุทธศาสนิกชนที่มาใส่บาตร ท่านก็จะแจกพระเครื่องให้คนละองค์ โดยไม่บรรยายสรรพคุณให้ทราบแต่อย่างใด หากแต่อย่างไรก็ตามเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้ว สมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม โด่งดังทางโภคทรัพย์ และเมตตามหานิยมเป็นอย่างยิ่ง